สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวนะคะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ที่ขวัญจะพามาดูก็คือจะเป็นรถ Wildtrak นะคะ ตัวขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ 2,000 ซีซีนะคะ แรงม้านะคะ จะอยู่ที่ 213 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ คันนี้รับรองว่าแรงถูกใจลูกค้าสายซิ่งแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะราคาไม่แพงเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,265,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าขวัญนะคะ แต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะ ขวัญก็จะเปลี่ยนให้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะ แล้วก็กันชนหน้า F150 นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นตัว Spider นะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ ตัวอักษร FORD ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้ดู ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดกับกระจังหน้าสีดำของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ 3 ดวง ตัวด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตัวชุด Spider เรานะคะกันชนหน้า Spider จะมาพร้อมกับตัว C ด้านข้างนะคะ แล้วก็ จะเว้ารอยหยักตรงนี้นะคะ เพื่อให้ไฟตัว C ตัวนี้เด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยขวัญก็จะใส่ให้เป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรงแรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำหน้าตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่เลยนะคะ ซึ่งจะดูสวยงามแล้วก็ match กับหน้า F150 Spider ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพอเราดูด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านหน้าสวยงามแล้วเราไปดูด้านข้างต่อเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวหน้า F150 Spider ของเราเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ค่ะซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะถัดมานะคะล้อจะเปลี่ยนให้นะคะ ใส่เป็น ล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินตัวนี้เลยค่ะ ช่วยในการเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ใส่ให้ เป็น เบ้ามือเปิดนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อจะให้แมทกับตัว มือจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ขวัญใส่เป็นกระสานข้างให้ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ให้เป็นสีดำเงานะคะ หรือเราเรียกว่าสีกาไฟนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น sport bar นะคะ ตัว Wildtrak เราจะมีมาให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับตัวนี้ค่ะ roller lip ค่ะ ก็จะมาจากโรงงานเช่นกันนะคะตัวของเรานะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น roller lip นะคะ แล้วก็ไม่มี roller lip ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวที่มี roller lip จากโรงงานนะคะ ก็เพิ่มกันอีก 30,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะคะ เพื่อช่วยให้คุณลูกค้านะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะขับขี่นะคะ ตัว Wildtrak ของเรา ตัวท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยนะคะ เป็นระบบช่วยผ่อนแรงนะคะ สามารถเปิดได้แค่มือเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Ford นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะขวัญเปิดแค่มือเดียวแล้วก็ มี กระบะ liner มาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะที่ขวัญเปิดไฟให้ดูด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะคะ ซึ่งเวลาเราเนี่ยนะคะถอยหลังนะคะ หรือเปิดไฟฉุกเฉินค่ะ จะมี ไฟสีส้มตรงนี้นะคะ ขึ้นกระพริบกระพริบแล้วก็เป็นไฟตัวสีด้านบนนะคะ ก็รอบคันตรงนี้นะคะขวัญก็จะใส่เป็นสติกเกอร์ให้นะคะ ตัวนี้สติกเกอร์เราก็จะใส่ เป็นสติกเกอร์ ลายคล้ายๆกับตัว Raptor นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าค่ะ ภายในนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดขลิบสีส้มนะคะ ซึ่งตัวนี้ ก็จะมาจากโรงงานเช่นกันค่ะ แล้วก็คอนโซลเราก็จะเป็น เดินด้ายสีส้ม นะคะ เพื่อให้ match กับเบาะหนังของเรานั่นเองค่ะหน้าจอ Wildtrak ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ พร้อมกับ Android Auto ค่ะ แล้วก็ยังมี Navigator ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถ ใช้คำสั่งเสียงปรับแอร์ได้ แล้วก็ ตั้งอุณหภูมิได้ และเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะคะ ใช้คำสั่งเสียง เวลาขณะเราขับรถก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบความปลอดภัยเราค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปดูมารอบๆแล้ว ตัวนี้นะคะ เป็น Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ 0% นานถึง 72 เดือนเลยค่ะ ก็สามารถติดต่อผ่านขวัญได้นะคะ ที่เบอร์ 0946599596 นะคะ แล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ